กรดไหลย้อนก็มีอาการแน่นจุกเสียดแล้วก็หายใจไม่สะดวกค่ะจะอึดอัดมากแล้วก็จะมีถ้าทานมากๆก็จะมีย้อนขึ้นมาจะมีอาการแสบแล้วก็ขมคอที่แรกครั้งแรกนึกว่าเป็นโรคหัวใจไปตรวจก็ไม่มีอาการไม่เป็นหมอจะบอกว่าเป็นโรคกระเพาะตลอดเลยแล้วก็ให้ยาลดกรดมาก็ไม่ดีขึ้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยค่ะเกดจะทำอาหารประเภทผักอย่างเดียวอะค่ะมาทานอาจารย์เพราะว่าเราทานของมันไม่ได้บางครั้งเราไม่มีเวลาเราก็ต้องรับประทานอย่างนั้นคือเป็นอะไรที่ชอบนะคะเรื่องเกี่ยวกับมังคุดปรากฏว่า มีงานวิจัยตรงนี้ค่ะเข้าไปดูพอเข้าไปดูแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยน่าจะดีกับสุขภาพเริ่มแรกก็ทานเข้าไปอาทิตย์แรกนะคะอาจารย์bimเข้าไปอาทิตย์แรกเนี่ยถ้าวันแรกอาการปวดแสบน้อยลงพอหลังจากนั้นเราทานไปได้1อาทิตย์ อาการปวดแน่นไม่มีแล้วแล้วก็ทานต่อเนื่องนะคะทานไปเรื่อยๆเลยก็เลยรู้สึกว่า เดือนนึงแล้วอ่ะอาการไม่มีแล้วพอเดี๋ยวนี้ไม่มีอาการนั้นเลยแล้วหนูทานเผ็ดได้ด้วย
ค่ะสำหรับผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคกระเพาะและโรคกรดไหลย้อนเนี่ยนะคะเราพบว่ามันมีการอักเสบในระบบทางเดินอาหารส่วนบนนะคะซึ่งเกิดขึ้นจากการที่มีระดับ TH2 มากเกินไป
ครับ
bim สูตรสีเขียวนี่เราพบว่ามันสามารถเพิ่มระดับ TH1 และก็ T regulator ที่จะไปปรับระดับ TH2 ให้กลับลงสู่ปกติเพราะฉะนั้นอาการอักเสบของระบบทางเดินอาหารก็ลดลงนะคะ
อาการอักเสบ ก็ลดลงนะครับ เรามาดูกราฟเปรียบเทียบระหว่างผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์bimสีเขียวครับกับผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์แป้งนะครับซึ่งแทนด้วยสีเหลืองนะครับเราก็จะพบว่า TH1 เพิ่มขึ้น TH3 regulator ก็เพิ่มขึ้นแล้วทั้งคู่ก็ไปปรับระดับ TH2 ให้มันลดลงนอกจากนี้ครับการเพิ่มขึ้นของเม็ดเลือดขาวทั้ง TH1 แล้วก็ TH17 ยังไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตให้จัดการกับเชื้อ H. pylori ที่ทำให้เกิดการอักเสบด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เป็นโรคกระเพาะและกรดไหลย้อนคุณภาพชีวิตดีขึ้น
ก็ดี